สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะนำเสนอ รวม2วิธี ในการผูกห่วงสายธนูโดยใช้ห่วงวิ่งนะครับ ซึ่งเมื่อผูกออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นห่วง2ห่วง แล้วก็ มีปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ถ้าภาษาอังกฤษว่า bowline on a bike นั่นเอง นะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยครับ เรา จะเริ่มต้นจากวิธีแรกนะครับ โดยใช้ห่วงวิ่งนะวิ่งห่วงพับครึ่งเชือกครึ่งมาแบบนี้ พับมาเป็นหู มาครึ่งหนึ่ง หลังจากนั้นเราใช้ห่วงวิ่ง วิ่งมาข้างล่างพับกับเชือกหลัก เชือกคู่หลักแบบนี้ หลังจากนั้นวิ่งห่วงไปข้างหลัง แล้วสอดเข้ามาที่ เมื่อเลขศูนย์ ลักษณะนี้เห็นไหมครับ ได้แบบนี้แล้วเราก็หลังจากนั้นเราใช้เชือกหลัก2เส้นเนี่ยที่อยู่ข้างล่างเนี่ย สอดขึ้นมาข้างบนที่ห่วงวิ่ง ได้แบบนี้แล้วเราก็จัดเข้าที่เลยดึง ให้แน่น เราก็จะได้ บ่วงสายธนู ด้วยวิธีใช้ห่วงวิ่ง หรือหูวิ่งนั่นเองตัวนี้ ต่อไปวิธีที่สอง วิธีที่สองเนี่ยก็จะง่ายขึ้น พับเชือกมา เป็นหูแบบนี้เช่นเดียวกัน หลังจากนั้น ผูกเป็นห่วงเลขศูนย์แบบนี้ นะครับ ผูกเป็นห่วงเลขศูนย์แล้วสอดจากข้างล่างขึ้นข้างบน ก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นพับห่วงเข้ามา ทับ ครอบกับห่วงเลขศูนย์แล้ว ทับบนเส้นหลักสองเส้น หลังจากนั้นดึง เชือกในส่วนที่เป็นห่วงเลข เป็นห่วงที่วิ่งเนี่ยครับดึงกลับเข้ามา คือตรงนี้นะดึงให้มันเข้ามารัด เราก็จะได้แบบนี้ เป็น ห่วงสายธนู โดยใช้ ห่วงวิ่งหรือหูวิ่งนั่นเอง นี่เป็นรวม2วิธีในการ ผูกบ่วงสายธนู โดยใช้เชือกวิ่ง พันเป็น เงื่อนเลขศูนย์ก่อนแล้วก็ ใช้เชือกหลัก สอดเข้าไปนะ ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจกดติดตามกดแชร์ หรือคอมเมนต์มาเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ